ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพบกับผมนายช็อปในรายการ Dark Black แพ็คมาเล่าสำหรับวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องราวของหนึ่งในเจ็ดสิบสองปีศาจที่คอยรับใช้กษัตริย์โซโลมอนนะครับเรื่องราวของปีศาจตนนี้จะเป็นอย่างไรเชิญไปชมได้เลยนะครับ Marchosias เป็นปีศาจตนที่สามสิบห้าในแดนนรกครองตำแหน่งเกรทมาร์ควิซผู้ทรงพลังคุมแดนใต้มีสามสิบพยุหเสนาภายใต้บังคับบัญชาคำว่า Marchosias มาจากภาษาละติน marchio หมายถึงขุนนางมาควิส Marchosias จะปรากฏกายในร่างของมนุษย์หมาป่าปีกกริฟฟอนหางงูพิษและหากเป็นคำสั่งของนายผู้เรียกก็สามารถแปลงกายเป็นมนุษย์ได้ Marchosias เป็นนักสู้ที่ยอดเยี่ยมและแข็งแกร่งและเป็นคนที่ซื่อตรงและซื่อสัตย์ต่อนายผู้เรียกเป็นอย่างมากตอบทุกคำถามด้วยความจริงใจ Marchosias จะช่วยนายในทุกการต่อสู้ทั้งการเผชิญหน้าการออกรบหรือแม้กระทั่งการโต้เถียงด้วยคำพูด Marchosias จะแข็งแกร่งที่สุดในช่วงเดือนกันยายนในวันที่สิบสามถึงวันที่สิบเจ็ด Marchosias เคยบอกกับโซโลมอนไว้ว่าในอีก หนึ่งพันสองร้อย ปีเขามีหวังที่จะได้กลับไปบนสวรรค์โดยไม่ต้องตกสวรรค์อีกแต่ความหวังของเขาก็ไม่เป็นจริงเอาล่ะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของ Marchosias หนึ่งในเจ็ดสิบสองปีศาจที่คอยรับใช้กษัตริย์โซโลมอนนะครับหากชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับคราวหน้าผมจะมาพูดถึงเรื่องอะไรมาคอยติดตามชมกันนะครับแต่สำหรับวันนี้สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอลากันไปก่อนเจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับตอนนี้สวัสดีครับ